ได้จักดอกแล้วครับ เห็ด
ได้หลายดอกแล้ว
โอ้ พี่ อันนี้ดอกนึงเนี่ย โอ้ มาเก็บเห็ดนะครับเด้อ นี่ นี่ถ้าเป็นเล็กๆ อย่างนี้ เป็นน้อยๆ จังซี่ เฮายังบ่เก็บเลยครับเด้อ ปล่อยมันบานจักหน่อยก่อน อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังบุนี่ เห็ดไข่หรือเห็ดหยังบุ อันนี้
เต็มเลย ไปหาถุงมาใส่
อันนี้ใหญ่ๆ นี่บ่แม่นเห็ดนะครับ หมอ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งนี่ก่อน โอ้ย เฮ้ย หน่อไม้ก็เกิด เฮ้ย เดี๋ยว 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 เหลืองๆ โอ้ พี่ เป็นจุ่มเลยพี่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย หน่อไม้ก็หน่อไม้
เฮ้ย
ไม่หยัง
เออ เดี๋ยว เออ โอ้ หนาม ระวังหนามเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวเด็ด
เห็ดนี่กินได้ปะเนี่ย
หืม
เห็ดยังไง เห็ดคือกันวะนี่ คุณน่ะ
เห็ดละโงก ฮะ เอ้ย เห็ดละโงก โอ้ เต็มเลย เออ เก็บ เก็บ เห็ดละโงก พี่ พี่
จนแก่ล่ะ
มันเฒ่าเบิดแล้วเนี่ย คนนี้ก็เริ่มปูดขึ้นมาจากดิน เออ เห็ดไข่ พี่ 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 พี่
ห้องพ่อด้วย โอ้ย มันลื่นๆ เห็ดหยัง
เดี๋ยวเอาจกลงเลิกๆ แม่ เจ้าเราไปเอาแต่น้ำนั่นบัดนี้
จ้า ข่อยตกใจ มันลื่นๆ เนาะ นี่บ่แม่น
เออ บ่เนี่ย แม่นเบิด
คุณน่าจะเหยียบเห็ดหยังหั่น
คือกัน
โอ้ย มันแก่ เอาบ่
เอาแล้วเนาะ
โอ้ย มันเป็น
พี่ นี่ นี่ เวลา นี่ต้องดกเอาด้วยโคนมันพี่ เอา
โอ้ย บ่เอาดอก มันเปื่อยแล้ว
เจ้าเชื่อข่อยเดี๋ยวนะเจ้า
มันเหม็น มันเหม็นละ เหม็นละบ่ได้ มันเหม็น มันเหม็น มันแก่แฮง
โอ้ มันมีเชื้อมันบ่เนี่ย
เชื้ออยู่นี่เต็มเลย
แล้วเจ้าถูเบิ่งน้ำไหนเด้อ มันสิเป็นหน่วยขึ้นมาเนี่ย
ดิ
อันเด้ เออ
โอ้ น้ำมันปลาไผ่ โอ้ เสียดายเด้เนาะ
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว มาแล้วพี่ หน่อไม้สด
เห็ดเหลืองๆ ข่อย
หน่อไม้สดหักเอาเด้อ
มีเสน่ห์เนาะ
คันของในป่านี่ทั้งหลาย
เออ อันนี้ว่าเพิ่นมาเก็บเห็ดเห็ดนี่เองค่ะ นี่ใส่ละกองเห็ดเฮา
พู้น ทางพู้นไกลๆ
อันนี้
พอดีแกงใส่หน่อไม้ทะเลเฮาตอนแลง
โอ้ อีหยังขนาดพี่แดงๆ เป็นงามแท้น่ะ
ฮะ
นั่น
ใส่วะ
เพิ่นหยังหั่น โอ้ย มาตกป่าได้งาม
เบ็ดก็มี เด้ ล่วงหน่อยเบ็ด
นี่ใส่ละเห็ดเฮา
เฮ้ยเด้ มา มา มา
โอ้ย หัวจนฟูหมดเก็บเห็ด
เร็ว ย่างมาเบิ่งนี่
ป้าบ่เคยพ้อเห็ด
ใส่
เด้เพิ่นมาล่ะ โอ้ บ่เคยพ้อเห็ด เห็ดอันนี้กินได้แหละ เห็ดไข่บ่เขาฮู้
เห็ดอันนั้น เห็ดละโงก
อิหยังเห็ดละโงก
นี่ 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 กอมันอยู่นี่ เด้
อันนี้เป็นเบี้ยน้อยมันเพิ่นแม่นบ่นี่
มา มาละ
เป็นเบี้ยน้อยเพิ่นนี่เนาะ
เฮ้ย
มันก็เก็บ
มาเก็บเห็ดถ่านนะครับเด้อ
บ่แม่นเห็ด
เออ
ไข่เห็ดอะไรไม่รู้
เห็ดไข่ครับ ไม่ใช่